มาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตา ปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินาย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเก โลกัส สังฆังศิรสานามา มิ
เพราะพระธรรมมีอยู่ทุกเมื่อ เวลาไหนก็เวลาที่ เราจะต้องอยู่กับพระธรรม จิตใจหนึ่ง ใจนี้ถ้าไม่ได้อยู่กับพระธรรมแล้ว มันก็หวั่นไหวไปทางอื่น มันหลงไหลไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา ถ้ามีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ในใจ แล้วอย่างนี้จิตมันก็ไม่หลงไม่ไหลไปตาม อำนาจของกิเลสตัณหา เราเป็นทาสของกิเลสตัณหามานมนานแล้ว ควรพากันตื่นตัว บัดนี้เมื่อเราได้มาพบ พระพุทธศาสนาแล้ว เราควรจะ หาหนทาง ให้เป็นอิสระ จากกิเลสตัณหา เพราะว่าพระพุทธเจ้าชี้หนทาง ไว้ให้ เรียบร้อยแล้ว แต่ลำพังสติปัญญา ของเราแล้วไม่สามารถ ไม่มีความสามารถที่จะ กำจัดกิเลส
ไม่สำหรับพระปฏิบัติจะมองกันออก
อืมครับ
มองกันออก ถ้าตราบใดยังมีกิเลสมีเชื้ออยู่
ใช่
นะ บางองค์ก็จะไปเกี่ยวเรื่องกับผู้หญิงสีกาเห็นไหม เข้าใจไหมนั่นแหละหลวงตาว่าระเบิดเวลา มันนั้นนักปฏิบัติมีน้อยทุกนี้บวชเนี่ยที่เห็นบวชเยอะๆเนี่ย บวชบางทีก็บวชในเนื่องในวาระนั้นเนื่องวาระนี้ไม่ได้บวชด้วยศรัทธานะ ถึงจะศรัทธาก็ศรัทธาแบบ ศรัทธาหัวเตาอ่ะ ลูกๆโพ ไม่ได้ตั้งใจ เพื่อจะปฏิบัติเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจังเลย บวชเขาถึงบอกว่าบวชตามเพื่อนบวชตามประเพณีบวชหนีสงสารบวชผ่านพระสุบวชสนุกสนาน ทุกวันนี้เราไม่ได้มองในแก่นของศาสนาที่แท้จริงนั่นคือหลักการของการปฏิบัติ นะเรากลับมาชักชวนกันแต่ทำบุญทำทาน ขายสวรรค์ชั้นนั้นขายบุญกัน
สัตตมนุสสาเวสุเวอัมบลานังเทวานังสัทธังสุตวา วิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุอวิหานัง นัง